มาว่ากันตั้งใจแล้ว บ่อยู่กันให้พากัน ตั้งใจปฏิบัติ นั่ง เอาสติไประลึกดูลมหายใจอยู่นั่นแหละ เข้าสั้นออกสั้นเข้ายาวออกยาว เข้าปานกลางเข้าหยาบละเอียดประณีต ให้มีสติพิจารณาดูอย่างนั้น สติ คุมจิตไป ดูลมหายใจอยู่อย่างนั้นอย่าให้มันหนี ก็อันว่าเป็นอันว่าสำเร็จในการทำสมาธิ นั่นแหละทำให้มากเจริญให้มาก สังวัตตันติอภิญญายะ ก็จะเห็นพระนิพพาน นิพพานัง จะเห็นพระนิพพาน ทำให้มากเจริญให้มาก มากสำใด ถ้าขอเมื่อนี่เจ็บ คนมาภาวนาตั้งใจไงกล้าหาญเด็ดเดียวเลย ที่ไปเฮ็ดคอลอยแฉล เจ็บแน่ปวดแน่ก็ ถอยข้างยางออกโอ้ยมันพอได้ยักเทียดอกมันสั่น ตายซะดีกว่า แล้วมาเฮ็ดอ่างคน ไปหาเอาลูกเอาหลานให้เขา ไปหาอยู่ให้กินกันที่ขี้ไล่ หัวเด็ดตีนขาด ตายเป็นตายเลยไปหา เนี่ยแค่เข่าแตกไหลออก เสียผ้าเปียกหมดเลยจะค่อย สู่กิเลสสู่มาร ไปซึกไปฆ่าไปฆ่าไปตัว ไปค้าขายต้องไปตัวได้ซื้อมา3 บาทต้อง ขาย5 บาท ยังจะได้กำไร ซื้อมา100ก็ขาย150ไปตัว ที่มาขายเท่าเก่ามันก็บ่มีกำไร บ่มีแนวที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยง คนใส่คนงาน ไปรบกับข้าศึกข้าศึกคือกิเลส ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ย รวมลงไปใส่ตัวอวิชชาตัวเดียว นี่ เอาชนะคนอื่นหมื่นแสนก็ไม่เท่าแม้นเอาชนะ ตนเอง ตนเองก็คือตัวเล่านี่คืออวิชชา ดับอวิชชาได้ก็ภาษาอย่างไร เอาชนะคนหลายๆบ่มีประโยชน์อย่าง มาเอาชนะตัวเอง เอาชนะกิเลส ได้มันก็ ดับอารมณ์ในสามการเลย จิตว่างโล่ง สว่างผ่องใส ประภัสสร แต่ทำไมเราไม่เห็นนะ ทำนิดเดียว ขี่เหม็นเอ็นเหลือง ย่านแต่เจ้าของตาย พ่อปวดขาไปนี่ก็ปรุงไปสังขาร ว่าหาว่าสงบ ผ่า มันถือว่าเป็นก้อยห้วยเป็นเปี้ยเป็นห้วยซะว่าเสียออกไปนี่สิ ได้เมียนั่นเขาบอกไปคนนี้มันปรุงไว้คนนี้ มันไม่ได้ปรุงไว้น้อยๆเลยพระ อยู่กับหมอนนอนกับสัตว์ใครสิบอกน้ำผู้หญิงสิบอกน้ำนะ เกิดไปปรุงไปสารพัดเลย นั่นละ ม่านคือกิเลส ความคิดคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ผู้ใดดับความคิดได้ดับอารมณ์ได้ ดับอารมณ์ในสามการได้ เอาชนะม่านได้ กิเลสคือความคิดเอาชนะความคิดได้ ขันธมาร อภิสังขารมาร กิเลสมาร เทวบุตรมารมาเยี่ยมนี่ว่าได้ก็ แปลงเป็นเทวบุตรเทวดาลงมา เป็นภาพเป็นแสงเป็นเสียงขึ้นมาเฮาหลงทาง หลงทางก็เสียเวลา หลงภาวนาก็เป็นวิปลาส มันบ่เศร้าดอกมันแนมความคิดบอกเราเด้อ แนมความคิด คิดเตลิดไปนาไปเรื่อยๆหัวตีงงเงี้ยก็เงี้ยจังน้อยก็ข้อขาด คน บอกให้แนมลมเดี๋ยวของไว้แนมความคิดมันบอกว่าได้ มันแก่มันแดงมากก็เอ็นแล้ว สิมาคุ้มอยู่นี่มันคุ้มไม่ได้ ต่อไปกับ พี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว เป็นบ้า มันบ่โดนได้เป็น แนมไปบ่ได้นอนเพราะ 2-3 มื้อกับ หัวโกนโซ่ปันยุ่งบางบวกแล้ว ใครบอกก็บ่ฟังความแล้ว นั่นแหละมันเป็นจังซี่ แนมความคิดความคิดคือกิเลส ได้ยินบ่ล่ะ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพิ่นบ่ให้แนมกิเลสบ่ให้แนมความคิด เพิ่นให้แนมพุทโธให้แนมลมหายใจ มันก็เศร้า ไปแนมความคิดก็สุดบ่เป็นแล้ว สมมุติไทย ใจคิดไปอันนั้นใจคิดไปสมมุติไปอันนั้นสมมุติไปนี่จบบ่เป็นสมมุติไทย เสวนานั่นน่ะฟังสวดแล้วก็ฟังบ่ให้เสพกับมาร เสพกับบัณฑิต <laughs> เขาสิตัวว่าแม่ซี่อยู่นี่ หรือเป็นอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็เป็นอยู่ติ ฮะสิแหละ ฮะ เป็นอยู่ติ นั่งความคิดอยู่ติ ฮะ ลุง ที่บ้าอยู่ติลุงฮะ นี่เด้เนี่ยซี่เนี่ยเป็นบ้าวะเนี่ย เป็นบ้าไป ฮะ ว่าเป็นยังไง มันเป็นมาทุกคนเท่านั้นเลยเนี่ย เป็นบ้าหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเจ้าของเนี่ย ผู้ใดเศร้าหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเจ้าของน่ะมีบ่อยู่เนี่ย มีบ่ เนี่ยนอกจากเป็นบ้า <laughs> ก็เป็นบ้าไปทุกท่า หลงว่าขันธ์ห้าเป็นเจ้าของ เศร้าเปลี่ยนไป ฮะ มีเจ้าของบ่อยู่หั่น บ่มีไผนั่งอยู่หั่น ฮะ ก้อนธาตุก้อนธรรม สมมุติเขาก็สมมุติจากก้อนธาตุนี่ละ คันว่ามีก้อนธาตุสิไปสมมุติอีหยัง บัญญัติธรรมได้ยังไง นั่นน่ะ จิตหลงสมมุติ เรียกว่าสมุทัย ไทยแปลว่าใจ ใจหลงสมมุติก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์กัน เขาสมมุติว่าขันธ์ห้า เขาก็หลงว่าเขาเป็นขันธ์ห้าเนี่ยหลงสมมุติ เขาว่าเป็นสัตว์เป็นคนก็หลงว่าเขาเป็นสัตว์เป็นคน